สวัสดีครับท็อปฮิตลูกหนัง ตำนานสามประสานที่โหดที่สุดในโลก กาลครั้งหนึ่งบาร์เซโลนาเคยมี สาม กองหน้าที่เก่งที่สุดในโลกมาอยู่ร่วมกันในทีมเดียว ภายใต้รหัสพิฆาตที่น่าเกรงขามที่มีนามว่า MSN ลีโอเนล เมสซี่ เนย์มาร์ และหลุยส์ ซัวเรซ จุดเริ่มต้นของสามประสาน MSN เกิดขึ้นในช่วงฤดูร้อนก่อนเข้าฤดูกาล สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบห้า เมื่อบาร์เซโลนาสามารถบรรลุข้อตกลงคว้าตัวหลุยส์ ซัวเรซกองหน้าเจ้าอารมณ์ ผู้ที่เคยเกือบพาลิเวอร์พูลสร้างปรากฏการณ์คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาครองได้แล้วนะครับ สุดท้ายเจ้าของฉายาเอลปิสโตเรโลอย่างหลุยส์ ซัวเรซที่มีคดีอื้อฉาวจาก football โลกที่ไปงับใส่จอโจ คิเอรินีกองหลังทีมชาติอิตาลีใน football โลกที่บราซิลครับเลือกย้ายมาเล่นให้กับบาร์เซโลนาสุดยอดทีมในความฝันของนักเตะทุกคน และทำให้เกิดการพูดถึงโอกาสที่เกม football จะได้เห็นสามประสานที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดในโลก เพราะก่อนหน้าซัวเรซจะมาบาร์ซ่านะครับมีสุดยอดดาวยิงอย่างลีโอเนลเมสซี่ราชาลูกหนังชาวอาร์เจนตินและเนย์มาร์เจ้าชายลูกหนังจากบราซิลนั่นทำให้บาร์เซโลนามีนักเตะที่เก่งที่สุดของสามชาติลาตินอเมริกาอยู่ในทีมเดียวกันมีอาร์เจนตินาบราซิลและอุรุกวัยเสียงคลิกครั้งแรก สิ่งที่หลายคนอาจจำไม่ได้ก็คือการเริ่มต้นของ MSN ไม่ได้สวยงามอะไรมากเลยนะครับซัวเรซลงสนามในเกมนัดแรกคือเกมเอลกลาซิโกและนัดนั้นบาร์ซ่าพ่ายต่อเรอัลมาดริดแบบหมดรูปเลยนะครับหนึ่งประตูต่อสามและในช่วงแรกเห็นได้ชัดว่าการเล่นร่วมกันของเมสซี่เนย์มาร์ซัวเรซไม่ได้เข้ากันเลยบาร์ซ่าตกอยู่ในสภาพที่ไม่ค่อยดีนักจากผลงานที่สะดุดเป็นระยะและใช้เวลาหลายเดือนกว่าที่ทั้งสามจะเริ่มจูนกันติดโดยที่เก้าอี้ของเอนริเก้ร้อนจนแทบนั่งไม่ไหวกันเลยทีเดียวนะครับแต่แล้วเอนริเก้ก็ค้นพบกับคำตอบบางอย่างที่นำไปสู่เสียงคลิกแรกของ MSN เกิดขึ้นในเกมลาลิกาที่พวกเขาเอาชนะแอตเลติโกมาดริดได้สามประตูต่อหนึ่งคำตอบที่ว่าคือการที่ไม่ต้องไปกำหนดกฎเกณฑ์อะไรให้มากมายปล่อยให้ทั้งสามได้เล่นตามใจของตัวเองนะครับใครจะยืนซ้ายยืนกลางยืนหน้าถอยลงต่ำขยับขึ้นสูงก็แล้วแต่เซนส์บอลจะพาไปอิสระที่เกิดขึ้นเป็นการปลดปล่อยทั้งเมสซี่เนย์มาร์และซัวเรซให้เป็นอิสระและทั้งสามก็ไม่ทำให้ใครต้องผิดหวังกันเลยทีเดียวเมื่อร่วมผนึกกำลังกันถล่มประตูอย่างถล่มทลายชนิดที่ไม่เคยมีใครได้เห็นเช่นนี้มาก่อนเลยซึ่งแต่ละคนก็จะมีรายละเอียดแตกต่างกันในสไตล์การเล่นของตัวเองอยู่แล้วนะครับ เมสซี่สุขุมสร้างสรรค์เกมและหาจังหวะสังหารในแบบของตัวเองอยู่แล้ว เนย์มาร์เปี่ยมด้วยสีสันจินตนาการและสองบาที่แข็งแรงพอจะแบกความหวังของทีมได้ซัวเรซเกรี้ยวกราดดุดันทุ่มเทให้กับทีมแบบเต็มร้อยไม่เคยยอมแพ้ใครทั้งสิ้นสิ่งสำคัญที่สุดเลยนะครับที่ร้อยรัดทั้งสามให้เป็นผ้าผืนเดียวกันคือมิตรภาพที่สวยงามของทั้งสามคนที่เนย์มาร์ยังยอมรับในเวลาต่อมาว่าเขาคิดถึงการเล่นเคียงข้างเมสซี่และซัวเรซซึ่งหาจากที่ไหนไม่ได้อีกแล้วผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นคือบาร์ซ่ กลายเป็นทีมที่มาจากนอกโลกอยู่คนละมิติกับทีมอื่นกันเลยทีเดียว แน่นอนว่า football เป็นกีฬาที่เล่นเป็นทีม และสามประสานไม่ใช่ทั้งหมดของบาร์ซ่า พวกเขามีอันเดรส อิเนียสตาเป็นผู้ควบคุมจังหวะ และถักทอการเล่นให้ในฤดูกาลแรกที่บาร์ซ่าไม่มีซาบี้ เอร์นันเดสที่ประกาศอำลาทีมไปก่อนฤดูกาลนั้น โดยมีอีวาน ลาคิติชเป็นลูกมือในแดนกลางด้วยนะครับ อย่างไรก็ดีสามประสานแนวรุกนั้นมหัศจรรย์เกินกว่าที่จะมองข้ามได้ พวกเขามาเปลี่ยนบาร์เซโลนาจากทีมไม่ได้แชมป์สักรายการในฤดูกาล สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบสี่ กลับมาคว้า สาม แชมป์ในฤดูกาล สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบห้า ได้สำเร็จโดยที่ทั้ง สาม ทำประตูรวมได้มากถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ประตูในฤดูกาลเดียวเลยนะครับ ความมหัศจรรย์ของ MSN ยังต่อเนื่องในฤดูกาลต่อมาจากฤดูกาล สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบห้า ที่ทำได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ประตู ในฤดูกาลต่อมาในปี สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบหก พวกเขายิงได้เยอะกว่าเดิมด้วยการทำไปถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ประตู บาร์เซโลนาป้องกันแชมป์ลาลิก้าได้ และคนที่โดดเด่นที่สุดคือรุยโซเรสที่ก้าวจากคนที่ทำประตูน้อยที่สุดใน MSN ในฤดูกาลก่อนหน้านี้นะครับ มาเป็นผู้ที่ทำประตูได้สูงสุดในทีมโซเรสยิงไปถึง ห้าสิบเก้า ประตูในฤดูกาลนั้น โดยในจำนวนนี้เป็นการยิงในลาลิก้าถึง สี่สิบ ลูก เป็นสถิติที่มหัศจรรย์อย่างแท้จริง ที่อาจจะมีเพียงเมสซี่และคริสเตียโนโรนัลโดเท่านั้นที่สามารถจะสร้างสถิติได้ในระดับนี้ หลังจากความสำเร็จอันยิ่งใหญ่เหล่านี้นะครับ ต่อมาบาร์เซโลนาก็เริ่มเสื่อม เริ่มสังเกตเห็นสัญญาณอันตรายถึงความเปราะบางของบาร์ซ่าได้อย่างชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ โดยเฉพาะความสมดุลที่เคยทำให้ทีมของพวกเขาเป็นหนึ่งไม่มีสอง เวลานั้นเริ่มชัดเจนว่าบาร์เซโลนาพึ่งพา MSN อย่างมาก ก็เหมือนทุกเรื่องบนโลกนี้นะครับที่มีเรื่องดีๆ สักวันก็ต้องมีจุดจบสำหรับ MSN ก็เช่นกันเมื่อบาร์เซโลนากลายเป็นทีมที่เกมรุกระดับ world class แต่เกมรับในระดับ world class ถือว่าย่ำแย่มากเลยนะครับ ในฤดูกาล สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบเจ็ด เป็นเนย์มาร์ที่ก้าวมาเป็นพระเอกของทีมบ้าง โดยเฉพาะเกมแห่งประวัติศาสตร์ที่ถือว่าเป็นสุดยอดเกม comeback ของลูกหนัง เมื่อบาร์เซโลนาซึ่งแพ้ต่อปารีสแซงต์แชร์กแมงมา ศูนย์ประตูต่อสี่ ที่สนามของเปแอสเช สามารถโกงความตายกลับมาผ่านเข้ารอบได้อย่างเหลือเชื่อในเกมรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ หลังจบเกมนัดแรกหลุยส์เอนริเก้บอกว่าถ้าพวกเขายิงได้ สี่ เราก็จะยิงได้ หก เมื่อถึงคราวกลับมาเล่นที่คัมป์นูบาร์เซโลนานำอยู่ สาม ประตูต่อหนึ่ง เมื่อถึงนาทีที่ แปดสิบแปด ซึ่งพวกเขาต้องการอีก สาม ประตูในการผ่านเข้ารอบสู่รอบต่อไปให้ได้ ผลต่างประตูได้เสียณเวลานั้นคือเปแอสเชนำอยู่ ห้า ประตูต่อสามนะครับ แต่แล้วเนย์มาร์ก็มาจุดประกายความหวังให้ทีม และแฟนบาร์เซโลนาทั่วโลกด้วยการปั่นฟรีคิกเข้าไปให้ทีมนำสี่ประตูต่อหนึ่งก่อนที่จะเรียกจุดโทษ และเป็นผู้สังหารเองในอีกไม่กี่อึดใจต่อมา สถานการณ์ตอนนั้นคือบาร์เซโลนาต้องการอีกประตูเดียว และพวกเขาเริ่มเชื่อแล้วว่าพวกเขาจะทำได้ ซึ่ง MSN ก็ทำได้จริงๆนะครับ เมื่อเนย์มาร์คราวนี้เปลี่ยนจากคนทำประตูมาเป็นผู้เปิดบอลให้กับเซจีโรเบโตทำประตูที่ หก ที่ทำให้ทีมพลิกสถานการณ์ผ่านเข้ารอบได้อย่างน่าเหลือเชื่อที่สุด เกมนัดนั้นถูกจดจำว่าเป็นความทรงจำที่สวยงามที่สุดครั้งสุดท้ายของสามประสาน เพราะหลังจากนั้นบาร์เซโลนาพ่ายต่อยูเวนตุสในรอบ แปด ทีมสุดท้าย ก่อนที่ MSN จะเล่นร่วมกันเป็นครั้งสุดท้ายในเกมโกปาเดเรที่เอาชนะเดปอร์ติโวอาราเบสก่อนที่เนย์มาร์จะตัดสินใจครั้งสำคัญของชีวิต ด้วยการขอย้ายออกจากบาร์เซโลนาเพื่อหนีให้พ้นเงาของเมสซี่ในช่วงฤดูร้อนของปี สองพันสิบเจ็ด โดยไปร่วมทีม เป เอส เช ด้วยสถิติโลก สองร้อยยี่สิบสอง ล้านยูโร ซึ่งถือเป็นจุดจบของ MSN รวมถึงเป็นการเริ่มต้นยุคเสื่อมถอยของบาร์เซโลนาที่ส่งผลต่อมาจนถึงปัจจุบัน และต่อมาโซเรสก็ไม่ได้อยู่ในแผนทำทีมของโค้ชคนใหม่อย่างโรนัลด์คูมันที่เพิ่งเข้ามาคุมทัพแทนหลุยส์เอนริเก้ทำให้ดาวยิงทีมชาติอุรุกวัยเก็บของย้ายไปเล่นให้กับตาหมีอย่างแอตเลติโกมาดริดปัญหาที่เกิดขึ้นกับบาร์เซโลนาก็มีเข้ามาเรื่อยๆ จนกลายเป็นข่าวใหญ่ประจำสัปดาห์เลยทีเดียวสำหรับการย้ายทีมของริโอเนลเมสซี่กองหน้ากัปตันทีมทีมชาติอาร์เจนตินานะครับที่ตัดสินใจย้ายไปซบกับเปแอสเชปารีสเซนต์แชร์กแมงยักษ์ใหญ่ในลีกน้ำหอม แบบไม่มีค่าตัวหลังจากหมดสัญญากับบาร์เซโลนาทีมดังในลาลิก้าการย้ายทีมของเมสซี่ครั้งนี้บอกได้เลยว่าไม่มีการคาดฝันว่าผู้ชายคนนี้เล่นในกับบาร์เซโลนามาตลอด ยี่สิบเอ็ด ปี จะโบกมืออำลาถิ่นคัมป์นูมาได้ เมื่อสโมสรได้ออกมาประกาศว่าไม่สามารถเซ็นสัญญากับเมสซี่ได้ เนื่องจากติดกฎ Financial Fair Play ทีมรายได้น้อยและขาดทุนในช่วง สอง ฤดูกาลที่ผ่านมาตั้งแต่การระบาดของเชื้อโควิดไวรัส สองพันสิบเก้า นะครับทำให้ตอนนี้บาร์เซโลนามีปัญหาหนี้ก้อนโตพอกพูนสะสมอยู่พอสมควร จากกฎนี้ทำให้บาร์เซโลนาและเมสซี่ต้องแยกทางกันก่อน ในฤดูกาลแรกที่ MSN เล่นด้วยกัน บาร์เซโลนาสร้างตำนานคว้า สาม แชมป์มาครอง และรวมผลงาน สาม ฤดูกาลของพวกเขาที่เล่นด้วยกันนะครับ ที่ยิงมากถึง สามร้อยหกสิบสี่ ประตู โคตรสามประสานจอมถล่มประตูกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับ football ที่ครั้งหนึ่งโลกลูกหนังเคยได้เห็น สาม นักเตะเก่งกาจที่สุดในโลกเคียงข้างกัน อย่าง MSN เลโอเนล เมสซี่ เนย์มาร์ หลุยส์ ซัวเรส โดยที่ไม่รู้เลยว่าวันไหนจะได้เห็นแบบนี้อีก ดูได้ชอบใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ท็อปพีทลูกหนังด้วยนะครับ ตำนานสามประสาน MSN